สวัสดีครับทุกคน นี่คือการเผชิญหน้ากับจระเข้ที่จะทำให้คุณไม่กล้าลงน้ำอีก อี พี ที่สอง ซึ่งจะน่ากลัวและน่าตื่นเต้นขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกันเลย จระเข้ผู้หิวโหย เหตุการณ์ในคลิปนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีจระเข้ตัวใหญ่กำลังไล่ตามชายคนหนึ่งที่ถือคันเบ็ดซึ่งมีปลาติดอยู่
Oh my God. <laughs> Oh.
ในขณะที่จระเข้กำลังไล่มานั้น ชายคนนี้ก็ได้พยายามถอยให้ห่างขึ้น การเผชิญหน้านี้กินเวลาอยู่ที่ประมาณนาทีครึ่ง จนในที่สุดเจ้าจระเข้ตัวนี้ก็สามารถแย่งปลาไปจนได้
Oh, he got it. He got it. He got it. Hey, I appreciate it back. Can I have my Can I have my fish back?
โชคดีที่มันสนใจแค่ปลา ไม่ได้สนใจจะกินคน หลังจากที่มันได้ปลาแล้ว มันก็คลานกลับลงน้ำไปเลย จระเข้ขึ้นเรือ นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งซื้อทัวร์เพื่อเข้าไปดูจระเข้อย่างใกล้ชิด และพวกเขาก็ได้ใกล้สมใจ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีนักท่องเที่ยวสองสามคนสังเกตเห็นจระเข้อยู่บนตลิ่งด้านหน้าพวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปดูมันใกล้ๆ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเสียใจกับสิ่งที่พวกเขาทำ เพราะว่าจระเข้ตัวนี้มันได้ขึ้นมาบนเรือ โชคดีสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เพราะจระเข้ไม่สนใจที่จะอยู่บนเรือ แต่มันตัดสินใจกระโดดลงน้ำไปภารกิจกู้เรือคายัก เพื่อนสองคนนี้ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจกู้เรือที่ลอยไปอยู่ใกล้กับชายฝั่ง ซึ่งตรงนั้นมีจระเข้นอนอยู่ ผู้ชายคนที่บันทึกภาพเอาไว้นี้ได้พยายามเข้าไปกู้เรือที่ลอยหลุดเข้าไปใกล้กับชายฝั่ง แต่ทว่าตรงนั้นมีจระเข้นอนอยู่ ซึ่งเมื่อเขาพายเรือเข้าไปใกล้จนสามารถยื่นมือไปคว้าเรือได้แล้ว ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นจู่ๆจระเข้ตัวนี้ก็กระโจนลงน้ำและก็ไล่ตามพวกเขา ทำให้พวกเขานั้นต้องพายเรือหนีอย่างสุดชีวิตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนในที่สุดพวกเขาก็หนีพ้นเรียกได้ว่าเกือบสู่ขิต งานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงาน สาม ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน ถ้าอยากเรียนเพื่อทำงานสายอาชีพ เอฟ แอนด์ บี Service กับโรงแรมระดับอินเตอร์ หรือเรือสำราญหรูก็คิดถึงมารุโชตเพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง เพราะฝันของคุณเราสร้างได้ เจอจระเข้ระยะเผาขน ยูทูบเบอร์ชาวอินโดนีเซียคนนี้กำลังตกปลาในแม่น้ำที่ค่อนข้างขุ่น ซึ่งเขาก็ได้หย่อนเบ็ดลงไปในน้ำและก็นั่งรออยู่ที่ริมแม่น้ำตามปกติ หลังจากผ่านไป สองถึงสาม นาที เขาก็เริ่มจับปลาได้หลายตัว และก็เอามาโชว์ให้กล้องดูด้วยความดีใจแทนที่เขาจะจบคลิปและก็ออกจากตรงนี้ แต่เขากลับนั่งรออีก เพื่อหวังว่าจะมีปลามาอีกสักตัว แต่แล้วจู่ๆก็มีแขกไม่ได้รับเชิญขึ้นมาหาโชคดีที่เขาถอยออกมาทัน และก็รีบหยิบกล้องออกจากตรงนั้น เพื่อไปถ่ายทำที่อื่นที่ปลอดภัยกว่านี้จระเข้สายชิว ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพายเรืออย่างสบายใจ แต่แล้วจู่ๆ เธอก็เห็นจระเข้ตัวใหญ่กำลังลอยเข้ามาหาเธอ
What are you doing? Get away from me. Get away from me. No.
เธอได้พยายามไล่มันไปแล้ว แต่มันก็ไม่มีท่าทีว่าจะออกห่างเลย เธอจึงได้ใช้ไม้พายของเธอผลักมันออกไป
Go away. Oh my God. I had to push him away with my paddle.
โชคดีที่จระเข้ตัวนี้ไม่ดุร้าย แถมออกจะดูชิวๆอีกด้วย ก็เลยไม่เป็นอันตรายกับผู้หญิงคนนี้ หลังจากนั้นเธอก็รีบพายเรือหนีไปเลยมันมากับน้ำท่วม หลังจากที่พายุใหญ่ซัดโหมกระหน่ำเมืองเมืองหนึ่งในอินเดีย ชาวบ้านก็ได้เกิดความกังวล เพราะว่าพวกเขาเห็นจระเข้เดินไปมาอยู่ตามท้องถนน เหตุการณ์ในคลิปนี้เริ่มต้นขึ้น เมื่อชายคนหนึ่งพยายามจะจับอะไรบางอย่างที่อยู่ในน้ำ หลังจากพยายามใช้บ่วงคล้องอยู่นาน พวกเขาก็จับสัตว์นักล่าตัวนี้ได้ หลังจากที่จับมันได้แล้ว เขาก็ได้ลากเจ้าจระเข้ตัวใหญ่นี้ออกไปจากถนน โดยที่ไม่มีความเกรงกลัวมันเลย ถึงแม้ว่าจะยืนห่างจากมันเพียงไม่กี่เมตร ซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกคนว่านี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบ ซึ่งในคลิปนี้ก็ได้ตัดจบตรงนี้ไป โดยที่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ ตกจระเข้ ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งในฟลอริดาได้ออกไปตกปลากับเพื่อนของเขา แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อชายคนนี้รู้สึกเหมือนจะตกบางอย่างได้จากแม่น้ำ ซึ่งมันดูไม่ค่อยปกติ เพราะว่ามันหนักเกินกว่าที่จะเป็นปลา
Look at the bubbles. Wait a second. Oh my God, it's an alligator. It's an alligator.
Look at that death roll.
Oh my God. Dang it.
Wow.
I gotta get him off of this.
เขาพยายามที่จะดึงมันเข้ามาเพื่อที่จะเอาสายเบ็ดออกจากปากของมัน เพราะว่าเขาสังเกตเห็นว่าสายของเบ็ดนั้นเริ่มที่จะพันตัวของจระเข้แล้ว
Look at this thing. Whoa, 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 I don't want to slip it. Oh, he's pissed.
Oh, he's hissing.
You hear that thing? Roll on the way.
He's rolling, he's rolling.
No, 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 no.
Whoa, let me get a good one. Look at this video.
Oh my God.
เขาลองเดินไปมาที่ริมแม่น้ำเพื่อหวังว่ามันอาจจะหลุดออกจากคันเบ็ดโดยที่เขาไม่ต้องลงมือเอง
Never been up close to one like this.
Just gotta wait for my friends. Maybe I can help untangle this beast. We're trying to catch an alligator. Oh, there it is.
He broke it.
Yeah, he broke it, which is a good thing.
โชคดีที่ในที่สุดจระเข้ก็หลุดออกไปโดยที่ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับใครเลย พายเรือผ่านจระเข้ คลิปนี้จะทำให้คุณต้องตกใจอย่างแน่นอน เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อชายสองคนกำลังพายเรือผ่านแม่น้ำในป่า แต่แล้วเขาก็เจอกับจระเข้ตัวใหญ่ขวางทางอยู่ พวกเขาสังเกตเห็นว่าจระเข้พยายามที่จะหลีกทางให้ ชายคนนี้จึงตัดสินใจพายเรือผ่านมันไป ในขณะที่เพื่อนของเขาห้ามไม่ให้เขาทำอย่างนั้น
Don't do it. Don't.
น่าเสียดายที่เราไม่เห็นคลิปต่อจากนี้ เพราะว่ากล้องได้หลุดมือของเขาไป แต่เขาน่าจะปลอดภัยดี ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีคลิปมาให้เราดูอย่างแน่นอน ต่อสู้กับจระเข้ ในแม่น้ำแซมเบซีของแซมเบีย ชายคนนี้จำเป็นจะต้องเข้าไปต่อสู้กับจระเข้เพื่อแย่งของของเขากลับคืนมา ต้องบอกทุกคนก่อนว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาด เหตุการณ์นี้เริ่มต้นโดยมีชายคนหนึ่งพายเรือไล่ตามจระเข้เพราะว่ามันได้คาบของของเขาไป
Come on, man. Give me my foot block back. Give me my block back. Gotcha.
ซึ่งเมื่อเข้าถึงตัวมันได้แล้ว เขาก็ได้พยายามทำให้มันตกใจ โดยการใช้ไม้พายตีลงไปบนน้ำจนทำให้จระเข้ตัวนี้หงุดหงิด
Hey, give me my block back. Yeah, I got it. I win. Where's the crook?
ในที่สุดการต่อสู้ก็จบลงด้วยชัยชนะของชายคนนี้ และเขาก็ได้ของของเขาคืนมา จระเข้ใต้น้ำ ยูทูบเบอร์ชื่อบลูเกฟพร้อมกับสุนัขและเพื่อนของเขาตัดสินใจที่จะเล่น paddle board ในแม่น้ำของฟลอริดา แต่โชคไม่ดีที่แถวนั้นมีจระเข้ชุกชุม ในตอนแรกนั้นทั้งสามก็ดูเหมือนจะสนุกดีในการพายเรือเล่น หลังจากผ่านไป สองสาม ชั่วโมง จู่ๆเขาก็มองเห็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ
Oh God, here's a gator right here. Yes, alligator. Redneck, stay on the paddleboard.
และเนื่องจากเขากลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับสุนัขของเขา เขาก็เลยตัดสินใจที่จะปล่อยจระเข้เอาไว้ และก็พายเรือไปกับเพื่อนของเขาต่อ และทั้งหมดนี้คือการเผชิญหน้ากับจระเข้ที่น่ากลัวที่สุด ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ